ครับมาอยู่เก่งรถไถซิ่งครับ วันนี้ สูบน้ำต่อครับแต่ว่า สูบน็อกครับพี่น้องครับ เครื่องน็อกครับสตาร์ทไม่ติดครับ ติดรอบเดียวแล้วก็ไม่ติดเลยครับ ดูนะครับ กำลังอัดหายหมดเลยครับ เนี่ย ขนาดเราไม่ได้โยกวาล์วนะครับเนี่ยหมุนได้เลย ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยหมุนแล้วครับ เนี่ยไม่ได้ดึงวาล์วนะครับยังหมุนได้คิดดู ผมว่าน่าจะกับวาล์วยันนะครับ จะลองถอดน็อตพวกนี้ดูนะ ว่ายังงานยังไม่เสร็จนะครับว่ายังเหลืออีกนิดหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวให้ถ่ายดูนะครับ ก็รู้สาเหตุแล้วนะครับก็เกิดจาก น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ทำให้กระเดื่องวาล์วคืนช้านะครับ มันทำให้กระเดื่องวาล์วคืนช้านะครับจึง แรงอัดจึง มันอัดออกไปหมดก่อนแล้วค่อย อธิบายง่ายๆคือมันอัดออกไปหมดก่อนแล้วนะครับแล้ววาล์วมันถึงปิด เพราะว่ามันปิดช้าครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันแห้งครับ ผมก็เอาน้ำมันเครื่องไปราดวาล์วแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องเพิ่มนะครับก็ใช้ได้ต่อครับ เดี๋ยวจะใส่สายพานให้ดูครับพี่น้องครับ มือเดียวครับมือเดียว เดี๋ยวคลายก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ติดสูบน้ำไว้นะครับก็อย่าชะล่าใจนะครับเช็คน้ำมันเครื่องตลอดนะครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ พวกน้ำมันเครื่องนี้ต้องเช็คตลอดเวลานะครับถ้าไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ้าวใส่ง่ายเกินไหมเนี่ย โหแฉะครับแฉะ เดี๋ยวเร่งเพิ่มก่อน ขี้เกียจใส่ท่อครับใช้งี้ก่อน อ้าวหลุด นี่แหละปัญหาใหญ่อีกอันหนึ่งครับ ยังเงียบเหมือนเดิมครับ จะได้ยินเสียงวาล์วอยู่หน่อยๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอเป็นอุทาหรณ์ให้ สายซิ่งนะครับทุกคน อย่าลืมดูน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คหม้อกรองให้ดีด้วย ก็ขอเป็นอุทาหรณ์ให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็ยังดีนะครับที่มันน็อกวาล์วก่อน ถ้ามันน็อกลูกสูบก่อนแล้วก็จบเลยครับ พอมันน็อกวาล์วปุ๊บมันก็ทำให้เครื่องดับครับมันก็หมุนไม่ได้แล้วลูกสูบก็ยังอยู่ปกติครับ วาล์วมันฝืดครับพอมันฝืดปุ๊บ มันเลยผิดจังหวะการอัดระเบิดนะครับมันก็ ทำให้เครื่องดับนะครับ ซึ่งนั่นเป็นโชคดีนะครับที่เครื่องดับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ คลิปผมขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ดีเจต่ายหลี
Moment.